ทำยังไงนะครับให้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับฟูแบบนี้นะครับแล้วก็หนาแล้วก็มีดอกตลอดนะครับวันนี้เอาวิธีบำรุงดีๆมาฝากนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับหลังจากที่มีคน inbox ไปถามที่แฟนเพจ INDY GARDEN มานะครับว่ามีวิธียังไงนอกจากบำรุงนะครับก็จะใช้ทำแบบไหนให้ดอกฟูนะครับแบบนี้ตลอดนะครับก็ไปเตรียมน้ำเลยนะครับเดี๋ยวพาทำนะครับระหว่างการเตรียมน้ำให้เต็มถังห้าลิตรนะครับผมพาเดินไปเอาปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยสูตรนี้นะครับต้องเดินไปเอาไกลมากนะครับเพราะว่าได้ทำไว้นานแล้วนะครับผมส่วนคลิปนะครับเดี๋ยวจะแปะทิ้งไว้ให้นะครับว่าปุ๋ยสูตรนี้ทำยังไงนะครับเป็นปุ๋ยอะไรนะครับก็คือปุ๋ยหมักถั่วนั่นเองนะครับผมก็หมักไว้ได้สักพักแล้วนะครับเราก็จะตักเอาน้ำนะครับมาประมาณนี้นะครับเป็นส่วนผสมแล้วก็ส่วนประกอบนะครับช่วยในการบำรุงนะครับผมหลังจากตักเสร็จแล้วนะครับก็ไปเตรียมกันเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมใช้ไม่เยอะนะครับต่อน้ำห้าลิตรนะครับต่อมานะครับก็จะใช้ เอ็ม ร้อย นะครับเพิ่มเติมเลยนะครับอีกจำนวนสองฝานะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับผม เอ็ม ร้อย นะครับเป็นวิตามินชั้นดีเลยพอๆกับปุ๋ยเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยฮอร์โมนไข่นะครับสูตรเข้มข้นนะครับผมก็ใส่ไปไม่เยอะนะครับกะเอานะครับผมปริมาณนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับหรือสองช้อนชาก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับต่อมาเลยนะครับก็จะใช้ปุ๋ยฮอร์โมนผักนะครับผมมันดีนะครับผมก็ลองใช้มาสักระยะแล้วนะครับใส่ไปประมาณนี้นะครับปิดท้ายด้วยชูรสนะครับผมนิดหน่อยพอแล้วก็ปูนขาวนะครับปูนขาวเปลือกหอยนั่นเองนะครับเพื่อกำจัดเชื้อราในดินนะครับตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาไปเทใส่น้ำแบบนี้นะครับแล้วเราก็คนนะครับเพื่อให้เข้ากันกับน้ำนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยเม็ดนะครับละลายได้ก่อนนะครับผมถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับวิธีการใช้นะครับผมก็รดอย่างนี้นะครับสัปดาห์ละครั้งพอนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับมันค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับผมการรดราดนะครับก็รดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเช้านะครับผมหรือเย็นก็ได้นะครับจะทำตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะครับผมก็นะครับเราทำแบบนี้นะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับปุ๋ยสูตรอื่นๆที่ผมใช้นะครับรับรองเลยว่าแพรเซี่ยงไฮ้และคุณนายตื่นสายนะครับที่เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี นะครับที่ปลูกไว้นะครับมีดอกพุ่มดอกสวยนะครับผมดอกใหญ่แล้วก็ดอกหนาดอกดกอีกดอกฟูอีกต่างหากนะครับบอกเลยนะครับก็ไม่แปลกเลยนะครับถ้าใครติดตามผมมานะครับจะเห็นการบำรุงผมหลายๆสูตรที่ผมใช้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเนี่ยนะครับจากแพรเซี่ยงไฮ้นะครับที่กระถางไม่มีดอกนะครับก็จะกลายเป็นมีดอกนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับถึงจะได้ขนาดนี้นะครับผมก็มันตรวจสอบตรวจเช็คนะครับผมว่ามี ศัตรูพืชมีอะไรหรือเปล่านะครับ รับรองเลยว่าเพื่อนๆจะได้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับผมที่สวยแล้วก็บานให้เราได้ตลอดเดือนก็มีเลยนะครับผมตลอดทั้งเดือนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผมดอกเก่ามาดอกใหม่ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆที่บ้านนะครับ เอฟ ซี คนไหนนะครับที่ปลูกแล้วไม่มีดอกนะครับลองไปหาดูคลิปนะครับผมลองเอาปุ๋ยบำรุงผมทุกสูตรนะครับไปใช้นะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ confirm นะครับว่าเห็นผลมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเอาเทคนิคการบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้ดีๆมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็วันนี้ขอลาไปกับดอกแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย